ครับ นอกจากคุณสมบัติแล้วเนี่ย เราก็จะรู้อีกว่ามันมีรูปแบบของการทำชุดคลื่นอย่างไรในในวิชาของ Elliott Wave นั่นเองนะครับ ในวิชาของ Elliott Wave นั่นเอง มันก็จะทำสามทั้งหมดห้าตัวแบบนี้ และตอนนี้เนี่ยมันทำชุดที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวชุดที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวสีอะไรดีล่ะทีนี้
ครับนอกจากคุณสมบัติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้อีกว่ามันมีรูปแบบของการทำชุดคลื่นอย่างไรใน
สี ขาวนะครับ เราก็จะเห็นว่าชุดที่หนึ่งเนี่ยมันเสร็จไปแล้วนะครับ สีสามชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองก็เสร็จไปแล้วนะครับ สามชุดที่สอง สามชุดที่สามก็เสร็จไปแล้วนะครับ จากรูปเลยนะ เราจะได้ว่าจากรูปเลยนะครับ ตรงนี้ สามชุดที่สี่ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังทำสามชุดที่สี่อยู่นะครับ ทุกท่าน เข้าใจนะครับ ยังไม่จบนะครับ สามชุดที่สี่ ตรงนี้ยังไม่จบนะครับ ส่วนชุดที่ห้ามาหรือยัง ยังไม่มา สามชุดที่ห้ายังไม่เกิดนะครับ โอเคเนาะงั้นสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ในสามเหลี่ยมนี้จริงๆซะแล้วละมั้งนี่ หรืออย่างไรกันครับ สมาชิกทุกท่าน มันก็ต้องมีสามชุดที่ห้าอีกนะครับ อีกชุดหนึ่งเนาะ ตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าไอ้เจ้าชุดนี้เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ สัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะอยู่ในสามเหลี่ยมสีขาวนี้ และนะวันจันทร์ที่ผ่านไปก็ทำท่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้ว วันอังคารก็ยังคงเป็นแนวโน้ม สามเหลี่ยม ไตรแองเกิล สามห้าตัวนี้นะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มนี้อยู่นะครับ วันอังคารก็ยังคงเป็นแนวโน้มนี้อยู่ แล้ววันพุธวันพฤหัสเราก็ต้องตามดูกันไปเรื่อยๆครับ เข้าใจตรงจุดนี้นะครับทุกท่าน เพราะนั้นตอนนี้ยังคงอยู่ในสามนี้ใช่ไหม ใช่เลยครับ เราจะเห็นว่ายังไม่หลุดออกไปนะครับ โอเค เมื่อยังไม่หลุดออกไปเราก็ไปต่อเลยนะครับ ลบครับ เรามาดูกันที่ time frame รายหนึ่งชั่วโมง เรามาดูกันที่ time frame รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ย้อนเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ใครเข้าใจกดห้ามาคนละสองตัวแล้วครับ ถ้าเข้าใจกดห้ามาคนละสองตัวแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ ลืมเสียบไมค์นะครับ ก็เลยเสียบไปแล้วนะครับ มาแล้วเสียงมาแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อกี้นี้เราได้พูดย้อนของเมื่อวานนี้ให้ฟังนะครับ นั่นก็คือ คลื่นเนี่ยทำห้าทั้งหมด ห้าลูกคลื่นเป็นสามเหลี่ยมไตรแองเกิลแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นสามเหลี่ยมไตรแองเกิลแบบนี้ เราก็ได้ว่าสามชุดที่หนึ่งจบไปแล้วใช่ไหมครับ สามชุดที่หนึ่งจบไปแล้ว สามชุดที่สองก็จบไปแล้วนะครับ ทำสำเร็จไปแล้วนะครับ จากโรที่ หนึ่งพันแปดร้อยแแปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ และ สาม ชุดที่ สาม ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำ สาม ชุดที่ สี่ เป็นสีแดงที่เราเขียนไว้นะครับ สาม ชุดที่ สี่ เป็นสีแดง ตอนนี้เกิด lower low ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญเนาะ อ่า เรามาซูมดูเลยครับ ตอนนี้เกิด low ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ต่ำกว่า low เดิม เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็นชุดตรงนี้เป็นอย่างไรเราไปนับกันเลยนะครับ อ่า เราก็มานับกันเลย จาก high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ จาก high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราก็จะได้ว่าแบบนี้ครับ ลงมาทำ low ที่หนึ่งนะครับ ลงมาทำ low ที่หนึ่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามจุดเก้า เหรียญนะครับ แล้วขึ้นไปทำ high เนาะ ขึ้นไปทำ high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้นะครับ แล้วเกิดการเคลื่อนตัวลงในตอนนี้อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละสองตัวครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ในหน้าเพจเลยครับ TikTok ขออนุญาตช่วยกด ห้า ให้ด้วยนะครับ กดกันเป็นไหมเอ่ย หรือจะให้ไลค์ให้หัวใจกันก็ได้นะครับ เพื่อให้มี engagement ในการมองเห็นนะครับ ไปต่อนะครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้ นี่คือ time frame ราย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สมาชิกต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เราพูดถึง time frame ราย หนึ่ง ชั่วโมง โอเคนะ ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละสองตัวนะครับ ณ เวลานี้นะครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ไปต่อเลยนะครับ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าจาก high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญเนี่ย มีการสวิงอีกหนึ่งชุดขึ้นแล้วนะครับ มีการสวิงเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมอย่างไร เพิ่มเติมแบบนี้ครับจาก high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ มีการลงมาทำ low หนึ่งครั้ง แล้วเด้งขึ้นทำ high หนึ่งครั้ง แล้วลงมานะครับ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวจะเป็นแบบนี้ พอเป็นการเคลื่อนตัวแบบนี้เราก็ต้องหาแล้วว่าอะไรครับ ว่าราคาจะลงมาได้เท่าไหร่กันนะครับ ราคาจะลงมาได้เท่าไหร่กัน เราก็หาเลยครับ โลอยู่ที่เท่าไหร่ โลอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญตรงนี้นะครับโลอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วขึ้นเด้งขึ้นไปทำไฮสูงไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นชุดขึ้นก่อนหน้าตรงนี้ เราจะหาว่ามันจะย่อลงมาได้เท่าไหร่ ย่อลงมาได้แค่ไหน เราก็ต้องหาจากอะไรครับ เราต้องหาจากฟิโบนัชชีนะครับ อ่า เราก็กางฟิโปเลยสิทีนี้นะครับ โอเคนะ เรากางฟิโป เราก็ไปที่ตุ่มเลยครับตุ่มอยู่ตรงไหนครับ นี่ตุ่มอยู่ตรงนี้ครับ คือไปที่กล่องเครื่องมือ เอาเมาส์ไปที่กล่องเครื่องมือครับ เส้น ห้า เส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ double click ไปที่กล่องเครื่องมือเพื่อที่จะนำ Fibo ไปใช้ พอ double click เสร็จแล้วก็ขึ้นมานำไปใช้ได้เลยครับ เราก็ไปกันที่หน้าจอเดิมเลย Low อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญ กดลงไปเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญ แล้วลากขึ้นไปเลยครับ ลากไปหา high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอได้แล้วเราก็จะเห็นว่า Fibo ก็จะออกมาตามนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ว่า Fibo ว่ายังไงบ้าง มาดูกันเลยนะครับ ก็คือแนวรับจะอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง ณ เวลานี้เราเอาเส้นมาหลายๆเส้นครับ เส้นที่หนึ่ง แนวรับก็จะอยู่ที่ สู่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งมันหลุดลงมาแล้วนะครับ หลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเนาะ อ่า ยี่สิบสามจุดหก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นี่ก็หลุดมาแล้วนะครับ หลุดลงมาแล้ว สามสิบแปดจุดสอง อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หลุดลงมาแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หลุดลงมาแล้ว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หลุดลงมาแล้ว ตอนนี้กำลังทดสอบ ทดสอบอะไรอยู่ครับ ทดสอบ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ เอาแนวรับไปวางเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับที่หนึ่งเนาะ แนวรับที่สองอยู่ตรงไหน อ่า แนวรับที่สองอยู่ที่แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็มา แปดสิบแปดจุดเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เหรียญนะครับ วางไปเลยครับ นี่คือสองแนวรับที่ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับ กำลังรออยู่เลยนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสองอันนี้เนี่ยมันเราก็ต้องไปเช็คว่า เอ๊ะ มันอยู่ในสามเหลี่ยมใช่ไหม ในเมื่อมันอยู่ในสามเหลี่ยม เราก็ลองลากเส้นสามเหลี่ยมมาดูสิครับ เปลี่ยนไปที่ time frame ราย สี่ ชั่วโมง แล้วตีเส้นสามเหลี่ยมออกมานะครับ จากโลที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ เอ่อ แปดสิบสี่ ครับ โทษด้วย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ลากผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญ ก็จะได้แนวรับสามเหลี่ยมออกมานะครับ อย่างนี้ เข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราได้แนวรับสามเหลี่ยมออกมาแล้ว เราก็ไปเช็คดูครับว่า ไอ้เจ้าแนวรับสามเหลี่ยมอันนี้เนี่ย ให้เป็นสีอะไรดีอะ สีแดงแล้วกันนะครับ แนวรับสามเหลี่ยม ซึ่งแนวต้านก็มีนะครับ อ่า เราลากเส้นแนวต้านไว้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ลากผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราก็ได้แนวต้านสามเหลี่ยมออกมาด้วยอย่างนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลงไปที่ลายหนึ่งชั่วโมง เราต้องไล่ time frame ลงไปนะครับ จากใหญ่เราก็ไล่ไปหาเล็ก แล้วเราก็ดูนะครับว่าณเวลานี้เส้นแนวรับสีแดง ตรงไหมอ่ะ เช็คก่อนตรงไหมตรงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญก็ตรงนะครับ เห็นไหมครับว่าแนวรับสีแดงเนี่ย มันอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามเหลี่ยมนะครับ แนวรับสามเหลี่ยมอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นโซน แปดสิบแปดจุดเจ็ด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก สองแนวรับนี้ ถ้าเราคาดการณ์ว่ามันจะต้องมีการเด้งกลับ เราก็ควรจะต้องแบ่งไม้ในการที่จะทยอยซื้อในวันนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจ ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ สาม ตัวครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ที่หน้าเพจ Facebook เลยนะครับ กด ห้า มาคนละ สาม ตัวครับ วันนี้ราคาย่อตัวลง หน้าขายไม่เล่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราถือมาเราก็ถือต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้อยู่ใกล้โซนแนวรับมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นการจะเล่นหน้าขายก็จะไม่ปลอดภัยกับพอร์ตการลงทุนนะครับ อยากแนะนำให้วันนี้รอรอรับดีกว่านะครับ รอรับ รอเปิดไม้ buy แล้วก็รอรับ ทุกท่านเข้าใจเนาะ วันนี้อยากให้แนะนำให้ทุกทุกท่านนะครับ รอ รออะไรครับ รอเปิดไม้ซื้อ buy ที่แนวรับ แนวรับที่เราหามาได้เมื่อสักครู่นี้ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญโดยประมาณนะครับ เจ็ด เหรียญโดยประมาณ แล้วแนวรับสามเหลี่ยมก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เหรียญ เจ็ด เหรียญ แปด เหรียญแถวเนี้ย เพราะว่าการลากเส้นสามเหลี่ยมก็อยู่ที่ว่าท่านลากตรงไหมนะ ถ้าลากตรงก็ต้องรอดูด้วยว่าทดสอบแล้วเป็นอย่างไร ก็ให้บวกลบอยู่อย่างละเหรียญ ก็ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เหรียญ เจ็ด เหรียญ แล้วก็ แปด เหรียญ สาม จุดตรงนี้ครับ เป็นแนวรับ ซึ่งคาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะลงไปทดสอบ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับอยู่ก็เด้งกลับ แต่ถ้ารับไม่อยู่นั่นหมายถึงราคาทองคำจะลงไปทดสอบ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงกับเส้นแนวรับสามเหลี่ยมด้วยนะครับ เข้าใจนะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ สาม ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ จบแล้ววันนี้ก็ง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลนเลยนะครับ ทุกอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็ไปลองไปฝึกนะครับ เราก็ลองไปฝึกที่จะเล่นรอบทำกำไรกับตลาดดูนะครับ ว่าเราจะเล่นรอบทำกำไรเป็นไหม โอเคนะครับ ทุกท่านวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ